สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามผู้ติดตามเกี่ยวกับแยก สามตัวเรียงเดินก่อนพบกับทรงดาวนะครับ ซึ่งเราจะเป็นฝั่ง เดินหลังเล่นรูปสามตัวเรียงทรงดาว รับสามตัวเรียงเดินก่อนในแยกที่แพ้ และมีคนสงสัยเยอะมากว่าแพ้ได้ยังไงนะครับ โอเค ในบางชุดบางวิดีโอผมอาจจะอธิบายไม่ละเอียดหรืออธิบายผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดนี้กันเนาะนะครับ เขาจะขึ้นยังไงก็ช่างให้เขาอยู่ถ้าเขาอยู่ทรงนี้เราขึ้นไปอย่างนี้เลย เพื่อให้เขาเผลอ เพื่อให้เขาเผลอเข้ากินคิดว่าเราจะหลบหรือเราจะปล่อยกินฟรีซึ่งเป็นการ แค่เขาก้าวกระโดดเข้ามานี่ก็คือ เป็นการ เดินหลุดตำแหน่ง ชัยชนะไปแล้วนะครับ เป็นการแพ้ไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูด ก็พูดได้นะครับ แค่คุณเข้ามากินจังหวะนี้นะครับ ก็ให้เราเดินทิ้งให้กินฟรีเลย อย่าไปเส้นตัวนี้ก่อนนะต้องเดินตัวนี้ให้กินก่อนเดี๋ยวผิดจังหวะนะครับแล้วก็เดินตัวนี้ให้กิน แล้วก็เดินตัวนี้ให้กินนะครับกินไปกินไปกินไปเขากินมาแล้วก็กินไปนะครับคราวนี้ ถึงตรงนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะเดินขึ้นมานี่เพื่อที่จะมาอะไร เดินขึ้นมาเพื่อที่จะมาต่อต่อให้เรากินม้วนไปนี่ เพื่อให้มันเหลือสองต่อสองเขาเลยขึ้นมานี่ซึ่งเป็นตัวที่จังหวะที่เร็วที่สุดแล้วแหละนะครับ ขึ้นมานี่ปุ๊บ เราก็ไปนี่ตั้งท่าให้เขาต่อเลยส่วนใหญ่ก็จะต่อแหละ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะต่อนะครับ ต่อเพื่อให้มันเหลือสองต่อสองซึ่งคนส่วนใหญ่คิดว่ามันเสมอนะครับคิดว่ามันเสมอเพราะมันเหลือสองต่อสองนะครับจริงๆแล้วมันไม่เสมอนะครับ มันไม่เสมออ่ะมาดูกันว่าทำไมมันไม่เสมอ หลังจากที่เราเดินสิบไปสิบสี่นะครับสิบไปสิบสี่ ตรงนี้ เขาก็จะมีตัวเดินอยู่สามสิบ ยี่สิบหกกับสามสิบ ยี่สิบห้า ซึ่งคนส่วนใหญ่มักที่จะเดินสามสิบ ยี่สิบหกมากกว่าสามสิบ ยี่สิบห้าโอเคครับ พอเดินมานี่เราก็ไปนะครับ เขาก็จะออกมานี่เราก็ลงไป เขาก็จะมาทางสิบห้าเราก็ลงไป ทีนี้มันก็จะมีสิบมาสิบเอ็ดหรือมาสิบถ้ามาสิบเอ็ดก็เข้ากินเลยนะครับเข้ากินเลยถ้าปล่อยให้กินก็แพ้นะครับก็ไม่มีอะไรมากจะไม่อธิบายเนาะถ้าปล่อยให้กินก็แพ้อยู่แล้วเพราะว่ามันเหลือสองต่อหนึ่งนะครับ เดินให้กินสองก็แพ้ มันก็ต้องหนีแหละนะครับงานนี้ หนีเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามออกมา เราทีนี้ถ้าเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามออกมาถามว่าจับกินอย่างนี้ได้ไหมกินได้ก็กินได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ดีเท่าไล่ตัวนี้ ไล่ตัวนี้เลยดีกว่า ไล่ให้มานี่ไม่ได้ก็ต้องหนีมานี่พอหนีมานี่ก็มาบังคับเข้าฮอตนะครับ ถ้าเข้ามานี่เราก็จับนี่ ถ้าเข้ามานี่เราก็กินสองจบนะครับ แต่ถ้าเขาไม่เข้าหมายเลขสามเขาเข้าหมายเลขสี่ทำยังไงถอยยาวเลยนะครับดักทางเลย ออกมาได้ไหมไม่ได้จับตาไหนก็ไม่ได้โดนกินหมดเดินหนีก็ต้องโดนต่อจบนะครับอันนี้ก็คือชนะไปนะครับชนะไปเลยเอามานี่อีกทีหนึ่งสามสิบยี่สิบหกอีกครั้งนะครับสามสิบหก สิบหกยี่สิบ ยี่สิบสามสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสี่สิบเก้าสิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดเมื่อกี้มาสิบเอ็ดเนาะทีนี้ทีนี้มาสิบ มาสิบก็โดนเหมือนเดิม ถ้าคุณปล่อยให้กินคุณก็แพ้เหมือนเดิม หรือคุณหนีคุณก็แพ้อยู่ดีนะครับ คุณก็ต้องหนีแหละนะครับคุณก็ต้องหนีออกมา <coughs> เดินยี่สิบหก ยี่สิบสามออกมาเช่นเดิมเราก็มาคราวนี้จะแตกต่างจากที่เขาเดินไปทางหมายเลขสิบเอ็ด ถ้าถ้าเดินมาทางหมายเลขสิบเอ็ดให้เรามาไล่ใช่ไหมมาไล่เมื่อกี้นี้แต่ถ้าเขาเดินมาทางหมายเลขสิบให้เรามาทางนี้ เขาก็จะมีอยู่สองทางก็คือ ลงมาเข้าฮอตเราก็ไล่บีบบังคับให้เข้าฮอตเลย เขาไม่เข้าไม่ได้เพราะเขาถ้าเขาไม่เข้าเขาก็โดนกินฟรีเขาก็ต้องเข้าพอเข้าปุ๊บเราก็ไปดักนี่ พอเขากินมาแล้วก็กินสองอันนี้ชนะเลยนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่เข้า เขาไม่ลงมานี่ เขาเดินมานี่ก็ไม่ได้เขาก็ต้องเดินลงมานี่เราก็มาดักทางนี้เลย ดักทางให้สองตัวนี้เดินเดินมานี่ไม่ได้มานี่ไม่ได้มานี่โดนกินก็แพ้ก็ต้องมานี่พอมานี่ปุ๊บก็เดินหนีก็จบ อันนี้ชนะเลยนะครับ คราวนี้ ขึ้นไปสิบไปสิบสี่เหมือนเดิมนะครับ สามสิบ ยี่สิบหกอีกครั้ง ไปนี่ คราวนี้ออกมานี่มันแพ้ไปแล้วเนาะเหลือออกมานี่ทีนี้ยี่สิบหก ยี่สิบสอง ลงไปนี่ เขาคงไม่ปล่อยให้ตัวนี้อยู่เดียวได้ถ้าเดินมานี่แพ้ทันที จะมาไหนจะมานี่จะมานี่แพ้หมดนะครับ เนี่ยแพ้เพราะว่ามันโดนโดนฝังกินฟรีเพราะฉะนั้นจังหวะนี้แน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ ว่าคู่แข่งไม่เดินตัวนี้แน่ๆต้องเดินเข้ากิน เพื่อให้เราหลบนะครับ ถ้าเข้ามานี่เราก็ไป สิบแปดไปสิบสี่เขาก็ไปเราก็ไปนะครับ เราก็ไปถ้าเขามากอดคู่เราก็เข้านี่กอดคู่เลยไม่ยาก แต่ถ้าเข้ามานี่เราก็เข้ากินเขาหนีเราก็กอดคู่ มานี่เราก็ตามมาติดๆจบอันนี้ชนะเลย เฮ้ยเดี๋ยว เออได้ได้สิได้สิเนาะไม่ได้เพราะว่านี้มานี่ไม่ได้มานี่ก็โดนสองมานี่ก็โดนกินฟรีโอเคชนะได้นะครับหรือเราหรือเราเลือกที่จะเดินหนีก็ได้นะครับอันนี้ก็จะปลอดภัยดี นะครับ <coughs> หลังจากที่เขาเดินยี่สิบสอง สิบแปดเนาะยี่สิบสอง สิบแปด สิบสี่ สิบเจ็ดทีนี้ถ้าเดินสิบแปด ถ้าเดินสิบแปดไปสิบสี่อันนี้ก็ไปนี่ ถ้าลงถ้ามานี่ก็เข้ากินอันนี้ชนะอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าลงมานี่ล่ะลงมานี่ก็ไล่ครับไล่ตัวนี้ หนีมานี่ก็โดนกินก็ต้องมานี่ก็ต้องกอดคู่เหมือนเดิมอีหลอบเดิมนะครับ แต่ถ้า หนีแล้วมานี่เราก็ยี่สิบสี่ไปยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด สิบห้า สิบเอ็ดทีนี้ สิบห้า สิบเอ็ด เราก็ยี่สิบเจ็ด สามสอง เข้ากินนะครับ ถามว่าเขาต้องหนีไหมต้องหนีสิถ้าไม่หนีก็แพ้นะครับถ้าปล่อยให้กินแล้วมาเข้ากินอย่างนี้ก็แพ้โดยปริยาย เขาต้องหนีนะครับ ระหว่างที่เราเข้าฮอต หมายเลขสามสองเขาต้องหนีก่อนนะครับ เขาต้องหนียี่สิบสามมาสิบเก้านะครับ ยี่สิบสามมาสิบเก้าปุ๊บเราก็ ยี่สิบสามมาสิบเก้าแล้วก็สามสิบมายี่สิบสามมาไล่กิน มาไล่กินตัวนี้นะครับอย่ามาไล่ อย่ามาสิบแปดนะให้มายี่สิบเก้าให้มายี่สิบสามตัวนี้ไล่กินถ้าปล่อยให้กินก็แพ้ก็ต้องหนีพอหนีก็กอดคู่จบนะครับอันนี้ก็จะชนะไป ลงมานี่ไปนี่หนีสิบสี่ สิบเจ็ดนะครับ สิบแปด สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สิบห้ามาสิบบ้างทีนี้ยี่สิบเจ็ด สามสอง ถ้าปล่อยให้กินก็แพ้เหมือนเดิมแต่ถ้ามานี่ก็กอดคู่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะชนะไปนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับ กินไปไปนี่ไปต่อ ไปตกมาในยี่สิบสาม สิบมาสิบสี่นะครับ สามสิบ ยี่สิบหก สิบหก ยี่สิบ สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง สิบแปด สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบสี่ถ้ามาสายตรงก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สิบสี่มาสิบ ก็ยี่สิบเจ็ด สามสองก็ชนะเหมือนเดิมนะครับ ก็กอดคู่อย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปนะครับโอเคครับสำหรับ ช่วงนี้ เดี๋ยวก็ไปดูแยกต่อๆไป <coughs> เดี๋ยวมาดูแยกต่อมานะครับเราก็สวิงกลับมาตรงจังหวะ กินตัวนี้ต่อเนื่องมานะครับกินปุ๊บ กินมากินไปตกหมายเลขสิบนะครับกินไปตกหมายเลขสิบเหมือนเดิม พอกินไปตกหมายเลขสิบเช่นนี้เขาก็เดินสามเอ็ดยี่สิบหกเราก็ไปนี่ ไปสิบหกเช่นเดิมยี่สิบหก ยี่สิบสองก็ต่อกันไป เราก็ดักนี่เหมือนเดิมนะครับดักนี่คราวนี้เขาเดินสามสิบ ยี่สิบห้าอ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็น ถือว่าเป็นตัวที่ ทำให้คนสับสนได้เหมือนกัน ไม่ไปนี่นะครับถ้าเขาเดินสามสิบ ยี่สิบห้าเราจะไม่ไปทางนี้เรามาทางนี้นะครับ ระหว่างนี้เขาก็จะมีอยู่สองตัวก็คือ ระหว่างเดินยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดล็อกเรากับเดินมาทางนี้ เอายี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดก่อนยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดเราก็เดินยี่สิบสอง สิบเจ็ดไปยี่สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมาสิบแปดนะครับยี่สิบสามมาสิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบสองมายี่สิบหก ยี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ดคราวนี้ เราเข้ากินเลย เราเข้ากินนะครับ เราเข้ากินปุ๊บตัวนี้ถ้าตัวนี้มานี่ เราจับท้ายจบชนะเลย แต่ถ้าตัวนี้มานี่ให้เราไล่ ไล่ กระโดดมานี่ กระโดดมานี่มานี่ไปนี่ มานี่ไปนี่มานี่ไปนี่เรียบร้อยอันนี้ชนะเลยนะครับ <coughs> มานี่ไปยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสาม สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบหก คราวนี้ไม่ลงมานี่ไม่เดินตัวนี้ ไม่เดินตัวนี้เนาะ สิบแปด สิบห้าเลยลงมาเข้าฮอต มาสามสิบเอ็ดเหมือนเดิม ลงมานี่เลย สิบหก สิบเก้า มาแปดเลย สิบเก้า ยี่สิบสาม มาเข้าฮอตเพื่อจะฆ่าฮอตเรา นะครับเพื่อที่จะฆ่าฮอตเรา ทีนี้เราเราหนีจากตัวนี้สามสิบเอ็ดมายี่สิบสี่ก่อน เขาก็จะลงมานี่ เราก็ไปยี่สิบเจ็ดถ้าเขาเดินมานี่เข้ากินเลยชนะอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาไปสิบสามเข้าไปสิบสามเราก็เข้านี่ เขาก็จะมาเตรียมตัวฆ่าฮอตเราก็ไปนี่ ตอนนี้ฮอตตัวนี้ติดปีกก็หนีไม่พ้นนะครับยังไงก็โดนฆ่า มานี่ปุ๊บก็โดนทันทีอันนี้ก็จะแพ้เราไปนะครับ อ่ะทีนี้ต่อปุ๊บ สามสองยี่สิบสามเนาะ สิบสิบสี่นะครับ สามสิบยี่สิบห้า สิบสี่สิบเจ็ด อ่าสิบสี่สิบเจ็ด คราวนี้เดินตัวนี้บ้างยี่สิบสามสิบแปด ถ้าเดินยี่สิบสามสิบแปดให้เราเดินสิบเจ็ดยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ยี่สิบห้ายี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าถ้ามานี่ก็จบเลย ล็อกเลยเรียบร้อยอันนี้ชนะเลยนะครับจะไม่ขอกล่าวถึงเยอะ ยี่ ยี่ห้ายี่สองปุ๊บยี่สิบเอ็ดยี่ห้า ยี่สิบเอ็ดยี่ห้าแล้วทีนี้เขาเดินสิบแปดสิบสี่ สิบแปดสิบสี่เราก็เดินยี่ห้ายี่สิบเก้าถ้าปล่อยให้กินก็แพ้อยู่แล้วเนาะเขาก็ต้องหนีเนาะ พอหนีเราก็ใช้กลยุทธ์เดิมนะครับ พอเขาหนีเราก็ใช้กลยุทธ์เดิมเราก็เดินยี่สิบเก้ากระโดดมาสิบห้าเลย เขาก็จะเดินสิบสี่มาเก้า สิบสี่มาเก้าปุ๊บ ตัวนี้เราก็เดินสิบหกสิบเก้า เก้ามาห้า เก้ามาห้าสิบห้ามาหนึ่งมาล็อกไว้สิบเจ็ดสิบสาม สิบเจ็ดสิบสามปุ๊บเรา ก็เดินสิบเก้ายี่สิบสี่มานี่ปุ๊บก็ไปนี่ก็จบนะครับอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับยังไงเขาก็ต้องมาต่อเรานะครับตัวนี้ กินมานะครับ <coughs> เอาไล่แต่ตัวนี้ก่อนกินไปยี่สิบเก้า กินมาหมายเลขสองหนึ่งไปสิบนะครับ หนึ่งไปสิบโป๊ะตัวนี้เดินสามเอ็ดยี่สิบหกสิบเอ็ดสิบหก อ่าคราวนี้ คราวนี้คราวนี้คราวนี้ไม่ต่อสมมติว่าเขาไม่ต่อสามสองยี่สิบเจ็ดเดินสามสองยี่สิบเจ็ด ทำท่าจะมาต่อให้เราเดินสิบไปสิบสี่ทำท่าจะมาต่อสองนะ สมมุติว่าเราหลุดเราหลุดตำแหน่งเราเดินไปนี่เราโดนต่อสองทันทีนะครับ ให้เราเดินสิบไปสิบสี่ขวางไว้ก่อน เขาก็จะเดินยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่เพื่อที่จะมาเบียดตัวนี้ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่เราก็เดินสิบหกยี่สิบ เขาเดินหลบไม่ให้เรากินฟรี ไม่ให้เรากินฟรีคราวนี้เราก็ลงไป ยี่สิบยี่สิบสี่ต่อไม่ได้นะครับต่อไม่ได้ต่อต่อเพชรทันที ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ทั้งหมดก็เดินสิบเก้าสิบหก ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ด ลงไป สิบหกสิบสอง ยี่สิบเจ็ดสามสองยี่สิบสามสิบเก้า สามสองยี่สิบเจ็ดสิบเก้าสิบหกจะมาต่อฮอต เอาเข้านี่ถ้าเขากินนี่ปุ๊บเราไม่จำเป็นต้องกินนี่นะเรากินนี่ใดก็ได้เขากินมานี่ปุ๊บเราก็มาดักนี่ เนี่ยครับเราชนะเต็มๆเลยนะครับอันนี้ก็จะชนะไป อย่างสวยงาม <coughs> กินมาย้อนมาไกลๆหน่อยเพื่อให้เห็นแนวทางนะครับ กินมานี่ก็กินหนึ่งไปสิบ หนึ่งไปสิบปุ๊บสามทีนี้เขาเดินสามสิบยี่สิบหกบ้าง สามสิบยี่สิบหกให้เราเดินสิบสิบสี่ อ่าสิบสิบสี่ ทีนี้เขาเดินสามเอ็ดยี่สิบเจ็ด อ่าสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดให้เราเดินยี่สิบเก้ามาสิบห้านะครับเดินไม่ได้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 ก็ต้องเดินสามสองยี่สิบแปด สิบห้าสิบแปด โดนกินสองโดนกินหนึ่ง ก็ต้องเดินยี่สิบแปดยี่สิบสี่ ก็เราย้อนกลับมาสิบแปดสิบห้า พอเดินสิบแปดสิบห้าปุ๊บ คราวนี้ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ จบเลยเดินไม่ได้เลย แต่ถ้าเขาเดิน ยี่สิบสาม สิบ แปดมานี่ ยี่สิบสาม สิบเก้ามานี่ เราก็เดินสิบห้าถอยมาหนึ่ง นะครับถอยมาหนึ่งพอ เขาอาจจะเดินนี่ก็ได้เราก็ต่อซะจบ ต่อสองไป หรือว่าจะกินไปทางนี้ก็ได้ชนะทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะ ชนะไป คราวนี้เราย้อนมาดูแยกนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับแยกตัวเดินสามสิบ ยี่สิบหกนะครับ หลังจากที่เรากินหนึ่งไปสิบปุ๊บตัวนี้เนาะ เขาก็เดินสามสิบ ยี่สิบหกเราก็จะไปค้ำสิบ สิบสี่ไว้ใช่ไหมทีนี้ เมื่อกี้นี้เขาเดินสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดแล้วเรากระโดดมานี่ก็เป็นแยกนั้นไปนะครับคราวนี้เขาต่อ สมมติว่าเขาต่อเลย อ่านะครับเขาก็จะกิน ถ้าเขากินมานี่ก็กินผิดเพราะเราจะไปเข้าฮอตได้เนาะอันนี้เขาจะแพ้อยู่แล้วนะครับ นี่เขาแพ้เต็มๆอันนี้ก็ไม่ ไม่ขออธิบายเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เขาจะต้องกินมาทางนี้นะครับกินสามสองมายี่สิบสาม ด้วยความจำเป็นต้องกินทางนี้เราก็ล็อกอีกเหมือนเดิมถ้ามานี่ก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนแยกแรกๆเลย ถ้าเขาขึ้นมาสามเอ็ด ยี่สิบหกเนาะผมก็จะไม่ขออธิบายนะครับก็จะเหมือนกันที่ผมอธิบายไปแล้วช่วงต้นวิดีโอแต่ถ้าเขาขึ้นมานี่ สามเอ็ดมายี่สิบเจ็ด ตัวนี้จะเป็นแยกใหม่นะครับจะเป็นแยกใหม่ เราก็จะเดินสิบสี่ สิบเจ็ดนะครับสิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่เขาจะมาบีบกินฟรีตัวนี้ เราบีบก่อนยี่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับ สิบเก้า สิบ สิบเก้า สิบหกนะครับจะมาเข้าฮอต ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สิบหก สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสอง หนีต้องหนีถ้าไม่หนีก็แพ้นะครับสิบ ยี่สิบสาม สิบเก้าก็มายี่สิบสามถ้าหนีก็แพ้หนีก็แพ้มานี่ปุ๊บก็ล็อกเลย ก็เหมือนเดิมครับก็เหมือนแยกก่อนๆนั้นนี่ก็ชนะอยู่แล้ว นะครับ มากินมายี่สิบสามเหมือนเดิม สิบเอ็ด สิบหกอีกครั้งหนึ่งมายี่สิบเจ็ดเนาะ สิบ สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ คราวนี้ไม่มานี่ไม่มานี่ยี่สิบสาม สิบแปด ยี่สิบสาม สิบแปดตัวนี้เลยทีนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ถ้ามานี่ก็ทิ้งนี่ มานี่ก็จับคู่เรียบร้อย และถ้ามานี่ก็ ถ้าสิบแปด สิบห้า ถ้าสิบแปด สิบห้าก็จะเข้า สูตรนี้นะครับ เนี่ยนะถ้าสิบแปด ถ้าสิบแปด สิบห้าเราก็เข้านี้ก็ได้นะครับเข้านี้ก็ได้ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บก็จับนี่ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บก็จับนี่ ถ้าหนีปุ๊บก็มานี่ นะครับ หรือถ้านี้นี่ก็แพ้นี่นี่ก็แพ้นะครับ อันนี้อันนี้จะแพ้หมดนะครับถ้าสิบห้ามาสิบเราก็เข้านี่เลย มานี่ก็กอดคู่เนาะ มานี่ก็ ไล่ หรือไล่กินนี่กินนี่ก็ได้นะครับถามว่ากินนี่มีได้ไหมได้นะครับ กินนี่ก็ได้ก็กอดคู่เลยก็เรียบร้อย อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ กินไหนก็ได้นะครับจะกิน จะกินนี่ก็ได้จะจะไล่กินนี่ก็ได้ให้เขามานี่เราก็ปรากฏคู่ อ่ะนะครับทีนี้ถ้าเขาสิบแปด อ่าถ้าเรายี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดถ้าเขาสิบแปด สิบสี่ล่ะ ก็ยี่สิบเจ็ด สามสอง หนีปุ๊บก็กอดคู่ครับอันนี้ก็จะชนะไป แต่ในกรณีที่สิบแปด สิบห้าก็ต้องระวังดีๆนะครับอย่าเผลอไล่ผิดตัวอย่าอย่ามาไล่ตัวตัวไกลให้ไล่ให้ไล่ตัวนี้ก่อนให้ไล่ตัวนี้นะครับ โอเคทีนี้สมมติอีกแยกหนึ่ง ถามว่าจุกจิกไหมแยกนี้ก็จุกจิกเช่นใช้ได้เลยนะครับ <laughs> บางคนก็เล่นยิงทำเขาแล้วสมมติว่าเล่นทำเขาแล้วแล้วมันเสมอ หลายคนที่เอาไปเล่น แล้วออกมาเสมอเยอะมากๆนะครับ ออกมาเสมอเยอะมากๆนะครับแยกนี้นะ ไม่ใช่ว่าชนะทุกคนนะครับเอาไปเล่นแล้วลืมเฮ้ยไล่ผิดตัวนู่นนี่นั่นเยอะนะครับก็เลยมีคนถามเข้ามาเยอะว่าอยากให้ผมทำ แบบละเอียดละเอียดหน่อยแยกนี้นะครับ โอเคโทษทีมี เสียงแจ้งเตือนมานะครับเอาโอเคทีนี้ เรากินไป เรากินตัวนี้มาหมายเลขสิบแล้วนะครับมาหมายเลขสิบ คราวนี้เขาเดินสามสิบ ยี่สิบหกเหมือนเดิม อีกสักแยกหนึ่ง สิบ สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบสองกินอีกครั้งหนึ่ง พอสาม สองมายี่สิบสาม สิบเอ็ด สิบหกนะครับ คราวนี้ก็สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม สิบแปดบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาเดินตัวนี้ทีนี้เดินยี่สิบสาม สิบแปด ก็ ถ้ายี่สิบสาม สิบแปดก็สิบเจ็ด ยี่สิบสองนะครับ สิบแปด สิบสี่จะมาเข้าฮอตยี่สิบสอง ยี่สิบหกนะครับ สิบสี่มาสิบ ก็เข้าฮอตกินซะ ปุ๊บนี่นะครับ เขาก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเราก็สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ด แค่นี้ก็เห็นแล้วนะว่าครับว่าเราจะชนะนะครับ สิบมาเจ็ดก็เข้าไป มานี่ก็เรียบร้อยนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ละเอียดทุกแยกทุกมุมแต่ว่า ได้ความรู้แน่ๆนะครับนำไปใช้หาก หากมีจังหวะไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ